น้ำยาป่าปลาบู่สูตรสาวลาวจ้า
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเลยจ้ามาพบมาบอกกับสองสาวลาวมะนาวส้มคือเก่านะจ๊ะ มันเด็กสิพาพ่อแม่พี่น้องเฮ็ด ขนมจีนน้ำยากินแล้วจ้ะเป็นน้ำยา ป่าเลยจ้าไปตลาดมาก ได้ปีมาเฮ็ดเหยื่อเนาะจ้ะแล้วก็ได้ข่า แล้วก็ได้อัน ผักบัว ผักบัวหอมบัวนะจ๊ะ แล้วก็ ใบแมงลักหรือว่าผักอีกู มันหอม แล้วก็ได้อัน สะระแหน่เนาะจ้ะสะระแหน่มาเฮ็ดเหยื่อเนาะ แล้วก็ได้ผักชีลาว ผักชีลาวขาดบ่ได้เนาะจ้ะหอมๆ กะหล่ำมาเฮ็ดเหยื่อ แล้วก็ กระชายนะจ๊ะ เพราะว่าเฮ็ดน้ำยาป่านี่ใส่กระชายใส่กระชายกับหอมแดงนะจ๊ะ กระชายบ่ชัดนะจ๊ะกระชาย แล้วก็ถั่วฝักยาวนะจ๊ะ ขาดบ่ได้ก็คือขนมจีนนะจ๊ะ ปีเอามาล้าง เดี๋ยวมาล้างมาหั่นมาซอยนะจ๊ะพี่ อันนี้นะเนาะ ปีอันนี้คือกิน กินกับป่นนี่แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บกินกับป่นปลาป่นเขียดป่นกบนี่แซ่บค่ะ สุดยอดเลยเด้อจ้ะ แต่ว่าเราบ่มีป่นเนาะค่ะ แล้วก็สิเป็น ปลาเนาะ สิไปเฮ็ดเป็น อ่าน้ำยาป่าแล้วก็มีหอมแดงเราเตรียมไว้ปอกเรียบร้อยเด้อจ้ะ หอมแดงสิต้มทำการต้มก่อนแล้วก็เบิ่งวิธีการต้มนำกันเด้อจ้ะ มาเลยจ้ะ อันนี้สิเป็นกระชายต้มแล้ว เอ้ยไม่ใช่โมเมนกระชายตั้งแต่ต้มแล้วกระชายช่อยแล้วกระชายช่อยแล้วนะจ๊ะว่าบ่ว่าบ่ว่าบ่ถูกกระชายช่อยแล้ว เราต้มลงไป ต้มกระชายครับหอมแดงก่อน เนื้อปลากับบ่ข้าวเด้อจ้ะเด้อ เอาไปฟังกันกัน ใส่หอมแดงหลายๆเลยจ้ะมันจะหอมจ้ะ ใส่หอมแดงหลายๆ เพราะว่าเนื้อมันจะสิเข้มข้นนะจ๊ะใส่ลงไปเลย เห็นหัวเห็นหางเด้อจ้ะ เอาเนียงซะงั้น เปิดไฟแห้งๆใส่เกลือลงไปเด้อจ้ะ ใส่หัวสิไคร้แล้วก็ข่าลงไป เบิ่งกันเลยจ้า ปลานี่งามๆเลยจ้ะเด้อ งามแห้งเลย ไก่สูตรนี้นะสูตรน้ำยาปลาได้มาจากเจ้านายเก่าด้วยจ้ะ เจ้านายเก่าเป็นคนมากินน้ำยาปลาแห้งๆ เลยได้สูตรมาจากคน ใส่ขาให้แบบนี้ โอเคเรื่อง ขั้นตอนต่อไป ก็สิซอยเนื้อไว้ โอ้ลืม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 ใส่พริก ใส่พริกก่อนเลยจ้ะเด้อ โอเคพอ น้ำเดือดแล้วก็เนาะเอาปลาลงเลยจะได้บัดนี้เด้อ ปลาเฮาก็รื้อออกมาแต่ตู้เย็นเพราะว่า รื้อตู้เย็นเนาะ รื้อตู้เย็นแล้วจ้ะก็เลยเอาปลาออกมาจากตู้เย็น ว้าว น้ำเดือดแล้วจะได้บัดนี้เด้อ พี่น้อง ไปหอดตลาดเนาะซื้อเครื่องมาเฮ็ดไปไก่สีแล้วแล้วเพราะว่าลืมตีนไก่กับเลือด ปั่นโรตีกลับไปซื้ออยู่ตลาดอีกรอบนึงกลับมาเมื่อยเมื่อยจนหอบปั่นโรตีอยู่สี่รอบกลับไปกลับมาสองเดือนเป็นสี่รอบจนหอบหอบแล้วแล้วอันนี้เศร้าอยากแล้ว เฮ็ดไปไก่เครื่องทางแล้วเพราะว่าลืมซื้อเครื่องของผมตอนนี้เรามาขั้นตอน เอาหอมแดง ข่ากระชายกระเทียมปลาที่ต้มไว้แล้วก็พริกที่ต้มไว้เข้าเครื่องปั่นแล้วก็ปั่นเป็นน้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สิมาเทลงหม้อเคี่ยวต่อไปอีกหม้อนี่ค่ะ ต้มตีนไก่ก็ขวดเลือดอยู่ด้วยจ้ะเด้อ โอ้ยเหนื่อยแฮงนี่เทลงเลยจ้ะ เพราะว่าหอมกระชายนี่เลยจ้ะหอมหอมหอมกระชายเลย ว้า เข้มข้นกระโดดเข้มข้นแห้งก็จะเด้อแต่สิไปเอาน้ำมาล้างเครื่องปั่นนี้ก่อนนะจ๊ะเพราะว่า เข้มข้นแห้ง เนาะเอ้ย ขั้นตอนนี้กะ เลือดที่ต้มไว้เนาะแล้วก็ตีนไก่ก็เอาลงไปเลยจ้ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นตีนไก่จ้าปิดไฟก่อน ต้มใส่เปลือกมะนาว มันจะสิบ่ได้ข้าว ตีนไก่กับโพดว่าเด้อ ตีนใหญ่ ใหญ่เด้อจ้ะเพราะว่า ตีนไก่สำหรับตีนอัน อันยังกว่ามันกระจอกเทศจ้ะ คิดว่าตีนนกกระจอกเทศ มันแต่ลงก่อน แก๊สมันแห้งเกินไปจ้ะ ตีนไก่ ต้มไว้จ้า โอ้ยหาความเสร็จอยู่ใส่เด้บานนี่ บ่มีหยังแสบซ้ำยาปลาก็แล้วจ้ะ เพื่อสิได้กินบ่แม่นง่ายไปตลาดอยู่สี่โล เพื่อสิได้กินบ่แม่นง่ายไปตลาดอยู่สี่โลเด้อจ้ะ อันนี้ก็สิเป็น หอม หอม ใส่เด้อจ้ะเด้อบาดนี้ โอเค โอเคโอเค กินได้เลย พร้อมแล้วจ้า ว้าว โอเค มาเด้อจ้าเด้อบาดนี้ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วจ้าเอ้ยจ้าเอ้ยเป็นตาแซ่บบ่ ใส่ปลาแดกลงไปจ้า แล้วก็ แป้งนัวลงไปจ้า ใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายนัวหลาย ขออนุญาตลงมือ เริ่มเลยนะจ้าเพราะว่าหิวแล้วไปตลาดอยู่สี่รอบปั่นจักรยานเนาะเพราะว่าลืมของ ไปตลาดก็มีแต่ลืม แต่ของบ่ครบไก่เฮ็ดไปได้ครึ่งทางแล้ว กลับไปเอาของอีก ลืมของ อันนี้ก็สิเป็นผักชีลาวเด้อจ้ะหอมหอม ผักอีตูจ้ะ ผักอีตูหรือว่าสะระแหน่เด้อจ้ะเอ้ยบ่แม่นแมงลักอันนี้สะระแหน่หอมลาบหรือว่าหอมเสริมเด้อจ้า หอมหอมเตะดังว่าซั่นพี่น้อง หอมเตะดังคักอหลี ความแซ่บบ่อยากให้เว้าถึง เฮ็ดเองย่องเองเด้อจ้ะ อันนี้ก็ปีเด้อจ้ะ ปี ปีนี่แซ่บเลยจ้ะกินกับขนมจีนแซ่บสุดกับปีกับอันคือว่าแหละแซ่บทุกอย่างเลยจ้ะบ่อะไร อ่า มันน่าสิเป็นคนมักกิน เครื่องหลายๆเหยื่อหลายๆเลยจ้ะมักกินผัก เส้นนี่เอาน้อยเดียวพอเลยจ้ะ เส้นนี่บ่เอาหลายเอาน้อยเดียวพอ โอเค เกินไป เส้นเอาหน่อยเดียวพอ แต่ว่า มากิน มากินอันนี้นะจ๊ะมากินเยอะแล้วเหรอ ปุ่นที่มือแหละจ้ะ เฮ็ดได้โลกอันนี้ แซ่บเลยเด้อจ้ะเด้อ มาเด้อจ้ะเด้อ อ่า ผักเนี่ย เปื่อยค่ะตีนไก่ เปื่อยเป็นเปื่อยเลยนะ สุดยอดเลย ว้ายเป็นเนื้อจังเลย มาลงมือกันจ้ะเฮ็ดอันตั้งแต่ ตั้งแต่ตั้งแต่บ่ายโมงบ่ายโมงหนึ่ง เฮ็ดตั้งแต่บ่ายโมงหนึ่ง ตอนนี้นั้น หกโมงแล้วจ้ะ อ่าโทษใช้เวลาเฮ็ดขนมจีนนี่บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง ใช้เวลาหลายแฮงเด้อจ้ะ อืม ใช้เวลาหนักหนาแฮงเด้อ ในการเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น อืมแซ่บแนวนี้เด้อจ้ะเด้อ มันเข้าปากแล้วจ้ะ โอ้หอน อืมหอนเลย แบบแบบหอนแห้ง เติมน้ำหมด อืม หอนหอน สุดคักเลย หอนหอน อยากมาหลายมื้อแล้วด้วยจ้ะ บ่มีเวลาให้กิน มื้อนี้ขอจัดนะ ลวกปากลวกปาก บ่แม่นกินคือหิวเด้อ ตั้งหิวเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยหิวแฮง หิวคักอันนี้ข้าวเที่ยงเด้อนี่ข้าวเที่ยงมันกินตอนหกโมงเด้อจ้ะ กินไก่ อืม เวลากินนะ บ่ต้องห่วงถ้วยห่วงงานเด้อพี่น้อง กินไปโลด ถ้าสิกินข้าวห่วงถ้วยห่วงงานบ่ได้แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย อืม อืมตีนไก่ เปื่อยๆจ้ะ อืม เอาทิชชู่กันเลยจ้ะ สิมีได้เติมอีกอยู่เด้อจ้ะเด้อ แซ่บแท้น้ำยาปลานี่แซ่บอยู่จ้ะ ถ้าน้ำยากะทินี่บ่มักมันเลี่ยนจ้ะ บ่มักความเลี่ยน หิวแห้งเนาะ อืมค่ะค่ะค่ะ ว่าสิใส่ลูกชิ้นนำลูกชิ้นเทือนร้ายเลยบ่กล้าใส่เลยอ่ะ ขอเติมเด้อพี่น้อง ขอเติมรอบสอง ขอเติมขอเติม ขอเติมขอเติมจ้า อึดอ่ะ โอเค กินต่อได้ แซ่บมากเลยจ้า เหงื่อแตกเหงื่อแตกไม่นอกเออหอน แซ่บแห้ง สมอยาก สมไม่ได้กินเธอด้วยจ้ะ เปลี่ยนต่อ ยังแสบซ้ำนี่อีกแล้วแสบแห้ง แสบคนแสบก็เติม รอบสองเลยจะเด้อ อยากมีรอบสามอยู่เด้อจ้ะ อืม ปิ้งไก่ไปค่ะ ขอจบคลิปพี่น้องกันนะ ขอจบคลิปขอลาคลิปก่อนนะจ๊ะพี่น้องไปกินต่อกันเด้อคือสิมีรอบที่สามหรือดีได้เติมนะจ๊ะ ขอกราบสวัสดีและสบายดีนะจ้า ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมรับฟังเป็นกำลังใจด้วยจ้าขอบคุณหลายๆจ้า บ๊ายบายจ้า